ครับ สวัสดีครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำการถอดประกอบอาวุธปืนสั้นขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับ นี่เป็นปืนกล็อก สิบเก้า ผลิตจากประเทศออสเตรียนะครับ กล็อก สิบเก้า ก่อนอื่น เราจะถอดเราต้องสำรวจปืนก่อนว่า มีกระสุนค้างลำกล้องหรือไม่นะครับ ในในในตัวปืน ปลดแม็กออกอันดับแรกนะครับ ครั้งที่สอง เลื่อนลูกเลื่อนนะครับ ประมาณสามครั้ง สามครั้งนะครับ แล้วก็กดล็อก ตัวนี้ล็อกไว้นะครับ แล้วก็เอามือแย่ดูว่าในลำกล้อง ตัวปืน ในลำกล้อง มีกระสุนค้างหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีเราก็ปลดเซฟ ลั่นไก นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดให้ดูนะครับว่า มันง่ายขนาดไหนนะครับ เป็นก๊อกสิบเก้า น้ำหนักก็ประมาณ หกขีดครึ่งนะครับ ไม่หนักมาก ใช้คนตัวเล็กๆจะใช้ได้ดีนะครับ แต่คนตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องเป็น สิบเอ็ด หรือว่าจุดสามแปดนะครับ จุดสามห้าเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราต้องดึงลูกเลื่อนมาข้างหลังนะครับ เอามือนี้กดไว้นะครับ กดไว้ลักษณะนี้นะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่อยู่ข้างๆสองตัว เราจะกดค้างไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยลูกเลื่อนนะครับ นี่นะครับ ปล่อยลูกเลื่อนแล้ว ตอนนี้จะถอดลูกเลื่อนออก ถอดลูกเลื่อนนี้ออกนะครับ เราก็จะเหนี่ยวไก แล้วพร้อมกับสไลด์ลูกเลื่อนไปข้างหน้านะครับ นี่ครับ ง่ายไหมครับ ตัวปืนนี้จะเป็นโพลิเมอร์นะครับ นี่จะมีในรังปืนจะมีสปริงหนึ่งตัวนะครับ สปริง ลำกล้อง แค่นี้นะครับ รางเหล็ก รางเลื่อนเป็นรางเหล็กนะครับ ปืนหนึ่งกระบอก ก็มีส่วนประกอบเนี่ยครับ สี่ตัวนี้ ก็มีระบบไกของปืนนะครับ ปืนนี้ใช้ดีมากนะครับ ที่เห็นเขาใช้กันเนี่ย ส่วนมากจะประเภทก๊อกจะแน่นอนกว่านะครับ ยี่ห้ออื่นนี่จะขัดลำ แต่ก๊อกนี่ไม่ค่อยขัดลำนะครับ หรือไม่มีเลย สามารถยิงได้เป็นพันนัดติดกันนะครับ นี่เราจะประกอบแล้วนะครับ นี่ก็มีกล้องใส่ไปก่อนนะครับ ตามด้วยลูกเลื่อนเลยตามด้วยสปริงนะครับโทษทีครับ นี่นะครับ ให้มันเข้าล็อกอย่างนี้นะครับ อันนี้เราจะประกอบ เข้าในตัวปืน ก็มีจะมีล็อก เป็นรูแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น ล็อกแบบนี้ เป็นรูแบบนี้จะสวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วเราจะ เลื่อนไปข้างหลัง นี่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ ปืน ก๊อกสิบเก้า ประเภทก๊อกจะถอดเหมือนเดียวกันหมดนะครับ มีก๊อกสิบเก้า ก๊อกสิบเจ็ดนะครับ หลายรุ่น แต่ที่มาแนะนำก็คือก๊อกสิบเก้า เราก็เก็บ กดตัวนี้ลง ห้าม ห้ามลูกเลื่อน แต่ปืนนี้อันตรายนะครับ เซฟของเขาจะอยู่ตรงนี้เองนะครับ อยู่ข้างลำกล้อง นี่จะไม่มีตัวปืนเนี่ย เซฟจะอยู่แค่เหนี่ยวไกมีสองตัวนะครับ สำคัญที่สุดคือถ้าใช้ปืนชนิดนี้ อย่าเพิ่งขึ้นลำไว้นะครับ มันลั่นง่ายมากนะครับ ข้อเสียคืออย่างเงี้ยลั่นง่าย ตัวเซฟข้างนอกไม่มี นะครับ เราจะเก็บเข้าไป นะครับ ลั่นไก แมกกาซีนใส่ ซอง ถือว่าเป็นเรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ชีวิตคนบ้านนอก คราวหน้าจะแนะนำอะไรอีก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ